สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ กับช่องเพียร พารวย ชาแนล นะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ หนึ่งนะคะแอดให้ ให้เด่นเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวแอดให้เด่นหนึ่งไปนะคะ พี่น้องจ๋า เออได้ขออภัยนะคะ ให้เด่นห้าไปนะคะ พี่น้อง ให้รูดไปที่ห้านะคะ ก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ เก้าเจ็ดห้ากับหนึ่งห้านะคะ นี่ห้าเจ็ดก็มานะคะ ส่วน ห้าหนึ่งก็มานะคะ ไปเฉพาะกิจหมดนะคะสำหรับวันนี้แอดเจาะแค่รอบพิเศษปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ เพราะฉะนั้นแอดให้เด่นห้าไปก็คือหลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ ก็ไปตามลุ้นกันนะคะ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะสำหรับวันที่สองนะคะ ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ พี่น้อง สำหรับวันที่สองที่สองเดือนหกปีหกสี่แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสายรูดนะคะ วันนี้แอดจะให้ตัวไหนนะคะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดจะให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะ วิ่งรูดหนึ่งนะคะ แก้มือดูเนาะว่าจะมาหรือไม่มานะคะสำหรับหนึ่งเนาะ ก็เน้นไปที่รอบพิเศษปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ พี่น้องจ๋า มารูดหนึ่งกันนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าเอาขาดหนึ่งหนึ่งนะคะ พี่น้อง หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสอง ลืมหนึ่งหนึ่งนะคะ เขียนตรงนี้เนาะ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะสำหรับสายเจาะนะคะพี่น้อง แอด เพียร พารวยนะคะ พารวยชาแนลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดชอบนะคะพี่น้อง หนึ่งเก้าเลยนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ มาอีกไหมเนาะหนึ่งศูนย์เนาะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ